ต่อ part 2
คุยกันด้วยนะ ฮะ คุยกันด้วย
เอาชีวิตรอดด้วยการเป็นโจรสลัด ขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับหนึ่งคน ช่วยแบกดัน แล้วก็ขอคุณพระหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูที่ลับที่มันเป็นกับจุดเขามีสองตู้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้หรือเปล่า ใกล้ๆให้มาตรงนี้ มาเรือใต้ดินแล้วก็มาตรงนี้ หันหน้าเข้าจะมีทางตรงนี้ให้วับเข้ามา แล้วจากนั้นก็มีตรงนี้ นี่เราจะเจอกับไอ้แท่นเราจะเจอกับ ก้อนเหลืองๆตรงนี้ปริศนา
ก็คือที่มาใคร
นี่เจอแล้วแต่เราไม่สามารถทำอะไรมันได้
รู้ แล้ว
คุณไม่สามารถคุยกับ NPC นี้ได้
แก้อยู่ไหน
เพราะ ว่าเราต้องทำผมตื่นก่อนไปที่โรงดัน
แล้วใครมึงโทรตาม
ซึ่งที่นี่ก็เป็นแค่ห้องประกอบเฉยๆก็ไม่มีอะไร
ห้องเก่า
อ๋อมันเราจะไปไม่ได้ฮะ เรามาทำการตามกฎของแอดมินเลย เรียบร้อย ชอบเสียงอย่างนี้สังเกตมาก นี่คนนี้ชื่ออะไร เราสามารถมองทะลุได้เลยนะ เดี๋ยวจะลอง ปิดตัวตรงนี้นะ
แล้วโทรศัพท์ไม่เจอไง
เอาตัวออกมาตรงนี้ มันทะลุ เฮ้ยทางที่สังเกตมันทะลุของได้ด้วย ก็ดี เอ้มีคนบอกว่า FC แต่ไม่รู้ว่า FC ใคร เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเราถ่ายคลิปอยู่ ไปแล้ว